ฝันเห็นช้องผม หรือวิกผมปลอม หรือได้สวมวิกหรือช้องบนศีรษะ ทายว่าจะได้รับเคราะห์จากการกู้หนี้ยืมสิน หรือเป็นนายหน้านายประกัน หรือถูกฉ้อโกง หรือใครที่เป็นเจ้าหนี้จะไม่ได้เงินคืนทำให้เดือดร้อนนะคะ เลขเสี่ยงโชค ไม่ควรเสี่ยงโชคในระยะนี้ค่ะ ฝันแบบนี้ก็ตอนเช้าๆก็ตักบาตร ทำบุญตักบาตรตอนเช้าๆนะคะ เพื่อเป็นการสนับสนุนการทำงานของแอดมิน กรุณาช่วยเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ ตอนนี้แอดมินกำลังปั้นช่องอยู่นะคะ น่าสงสารมาก